ปลูกถั่วฝักยาว แบบประหยัดครับ ประหยัดเสา ประหยัดต้นทุน แล้วก็ได้ผลดีนะครับ ไร้สาร สุดยอดครับ เสาต้นเดียว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นี่ครับ ปลูกวิธีการปลูกก็ปลูกง่าย ครับผมครับ สวัสดีครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุด เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆครับ ปลูกถั่วฝักยาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ แล้วก็เป็นการปลูกแบบประหยัดนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย ต้นทุนต่ำ ซื้อแต่เม็ดถั่วกับเสานะครับ ซื้อมาเสาต้นเดียวครับ กับเชือกดึงนะครับ การปลูกตัวนี้ก็อายุประมาณสักสองถึงสามสัปดาห์แล้วนะครับ เวลาเราปลูกนะครับ การปลูกของถั่วฝักยาวเดินชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกแบบเสาต้นเดียว แล้วก็มีเชือกนะครับ ผมเคยทำคลิปเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้ผลดีครับ เนี่ยครับ การปลูกแบบลักษณะนี้ ถั่วฝักยาวแล้วก็หลุมหนึ่งก็หยอดไปสามเมล็ดนะครับ ตัวสามเมล็ด แต่พอมันขึ้นมาสักระยะหนึ่งเราก็คัดเลือกออกสักต้นหนึ่งนะครับ ให้มันเหลือสักสองต้นนะครับ สังเกตง่ายๆครับ นี่จะประมาณนี้ครับ ระยะห่างการปลูกของถั่วฝักยาว ในช่วงนี้ก็ประมาณสักยี่สิบเซนถึงไม้บรรทัดหนึ่งครับสามสิบเซนปลูกง่ายนะครับ ตอนนี้อายุประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ เชือกนะครับ การวางเสาก็ประมาณสักสองเมตรได้ครับ การวางเสานะครับ ยาวไปถึงนู่น ประมาณสักสี่สิบห้าวันก็จะเก็บผลผลิตได้นะครับ รดน้ำก็ช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่ได้รด เราก็จะปลูกในช่วงฝนตกเนี่ยครับ แต่ถ้าฝนตกมากก็ไม่ดี ก็จะอาศัยในช่วงปลายฝนต้นหนาว ก็จะลดบ้าง ดินก็ยังชุ่มอยู่ ไม่ได้ลดครับ ใช้ระบบน้ำหยดก็ได้นะครับ เกตต้นถั่วนะครับ ตอนหยอดหลุมเนี่ย ก็ใส่สามเมล็ดนะครับพอเราสักระยะหนึ่งแล้วก็เลือกต้นพันธุ์ที่มันแข็งแรงนะครับ ก็ให้มันเหลือแค่สองนะครับ แล้วก็เอาเชือกเส้นเล็กๆเนี่ยครับ เส้นแดงๆเลื้อยขึ้นไป มันจะเลื้อยขึ้นไปนะครับ ก็เราก็ดูแลใส่ปุ๋ยคอกด้านล่าง ใส่ปุ๋ยอินทรีย์บ้างนะครับ ตัวนี้มันก็จะเลื้อยขึ้นแล้วครับเนี่ยสังเกตตัวต้นนะครับ ไม่ได้ฉีดยาอะไรนะครับ ถ้ามีแมลงแล้วก็ใช้ลักษณะแบบแบบว่าเอามือนี่แหละครับลูบออก ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ปลูกสังเกตการปลูกก็จะประมาณนี้ครับ อีกสัก สี่สิบห้าวันก็จะเก็บผลผลิตได้นะครับ ถ้ามันมีใบเยอะ มีใบเยอะก็เด็ดยอดบ้างนะครับ ในช่วงสักประมาณ อายุก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า วันนะครับ ในส่วนที่ เราจะ ใส่ปุ๋ยเพิ่มผลผลิต ประมาณสัก อายุประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยเราใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ ตัวที่เป็น ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใส่เพิ่มเติม ต้นพันธุ์เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย เสาระยะห่างก็ประมาณสักสองเมตร สองเมตรนะครับ ทิ้งช่วง เป็นประหยัดครับ ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะประหยัดนะครับ การผลผลิตก็เหมือนเดิม คงที่ ปีหกสามนี่ก็ปลูกเพิ่มเติม ได้ขายครับประมาณนี้ครับ ประมาณสัก หลายร้อยต้นอยู่นะครับ นี่ครับ เสาก็หาตัด ความสูงของเสา เสาที่เราตัดมาเนี่ย แล้วก็ห่างสองเมตร ประมาณสองเมตรครับ ความสูงของเสา ไม้ต้นไผ่กอไผ่ ที่มีตามท้องตลาดตามบ้านเราก็ตัดมา ปักลงไปแล้วก็ เชือกที่เกี่ยวกับยอด เกี่ยวกับยอดของยอดถั่วนะครับ เราก็เกี่ยวแล้วมันก็จะขึ้นเองนะครับ มัดใส่ต้นถั่วเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ย อายุมันก็ประมาณ ตัวนี้ก็จะประมาณสัก สองสาม สองสัปดาห์แล้วครับ ประมาณสี่สิบห้าวันก็เก็บผลผลิตได้ถั่วนะครับ ให้เหลือสักสองต้นครับ กอหนึ่งก็สองต้น สังเกตสองต้นหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้นใหญ่แล้วครับนะครับ แล้วก็เอาเชือกขึงใส่เลยนะครับ ยังไม่เอาตัว เอาที่เป็นเชือกขึงใส่ วันนี้มาแนะนำ การปลูกถั่วฝักยาวแบบ ประหยัดครับ ประหยัดงบ ประหยัดไม้ ประหยัดหลายๆอย่างนะครับ เอาเสาต้นเดียวกับเชือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาแนะนำการปลูกแบบประหยัดถั่วฝักยาว เก็บผลผลิตได้ครับ ตีไปเลยขายถั่ว ฝักหนึ่ง ฝักละบาทสองบาทได้ <laughs> ช่วงแพงครับ ช่วงถ้ามันช่วงแพงก็ ฝักละบาทได้เลย นับฝักเลยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การปลูกถั่วแบบประหยัด ถ้าอยากให้คำแนะนำก็เม้นมาได้ครับผม อย่าลืมกดติดตามครับ ปลูกถั่วฝักยาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบประหยัดครับ เสาต้นเดียว เชือกเส้นเดียว สุดยอดครับ สวัสดีครับ